วิธีการติดตั้งตู้คอนซูเมอร์ยูนิต 1 ต่อสายไลน์สีน้ำตาล จากช่องต่อสายไลน์ของมิเตอร์ไฟฟ้ามายังช่องต่อสายไลน์ด้านบนของเบรกเกอร์หลัก 2 ต่อสายนิวตรอน สีฟ้า จากช่องต่อสายนิวตรอนของมิเตอร์ไฟฟ้ามายังช่องต่อของบาร์กราวด์ 3 ต่อสายกราวด์สีเขียว จากช่องต่อบาร์กราวด์มายังแท่งกราวด์ทองแดงตอกลงดิน 4 ต่อสายนิวตรอน สีฟ้า จากช่องต่อบาร์กราวด์มายังช่องต่อนิวตรอนด้านบนของเบรกเกอร์หลัก 5 ต่อสายไลน์สีน้ำตาล จากช่องต่อสายไลน์ด้านล่างของเบรกเกอร์หลัก มายังช่องต่อสายไลน์ด้านบนของเบรกเกอร์กันไฟดูด 6 ต่อสายนิวตรอน สีฟ้า จากช่องต่อสายนิวตรอนด้านล่างของเบรกเกอร์หลัก มายังช่องต่อสายนิวตรอนด้านบนของเบรกเกอร์กันไฟดูด 7 ต่อสายนิวตรอน สีฟ้า จากช่องต่อสายนิวตรอนด้านล่างของเบรกเกอร์กันไฟดูด มายังช่องต่อบาร์นิวตรอน 8 ต่อสายไลน์สีน้ำตาล จากช่องต่อสายไลน์ด้านบนของเบรกเกอร์ย่อย มายังช่องต่อสายไลน์ของปลั๊กไฟ 9 ต่อสายนิวตรอน สีฟ้า จากช่องต่อบาร์นิวตรอน มายังช่องต่อสายนิวตรอนของปลั๊กไฟ 10 ต่อสายกราวด์สีเขียว จากช่องต่อบาร์กราวด์มายังช่องต่อสายกราวด์ของปลั๊กไฟ 11 ทำการทดสอบว่ามีแรงดันไฟมาเป็นปกติทุกจุดหรือไม่ สิ่งที่ควรทำ 1. ควรเลือกชนิดของสายไฟ และให้เหมาะสมกับขนาดแอมป์ของเบรกเกอร์ 2. ต้องต่อสายนิวตรอนจากมิเตอร์การไฟฟ้า ลงดินก่อนที่จะเข้าเมนเบรกเกอร์ เพื่อให้มั่นใจว่านิวตรอนที่ต่อเข้าภายในที่พักอาศัยมีความต่างศักย์เป็นศูนย์จริง 3. ต้องติดตั้งระบบสายดินอย่างถูกต้องตามมาตรฐานของการไฟฟ้า 4. ควรพิจารณาให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการติดตั้งระบบไฟฟ้าเป็นผู้ติดตั้งอุปกรณ์ควบคุมไฟฟ้า 5. ก่อนทำการซ่อมบำรุง หรือเปลี่ยนอุปกรณ์ภายในตู้ควบคุมไฟฟ้า ควรปิดเมนเบรกเกอร์เพื่อความปลอดภัยขณะปฏิบัติงาน สิ่งที่ไม่ควรทำ 1. ห้ามต่อสายนิวตรอนของวงจรที่ไม่ได้ต่อผ่านอุปกรณ์ป้องกันไฟรั่วไฟดูด ร่วมกันกับสายนิวตรอนของวงจรที่ต่อผ่านอุปกรณ์ป้องกันไฟรั่วไฟดูด 2. ห้ามใช้อุปกรณ์ป้องกันไฟรั่วไฟดูดทำหน้าที่เป็นเมนแต่ควรใช้ควบคู่กับเมนเซอร์กิตเบรกเกอร์ 3. หากในระบบมีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟรั่วไฟดูด ห้ามไม่ให้มีการต่อบายพาสอุปกรณ์ป้องกันไฟรั่วไฟดูดเพราะอาจทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิต 4. กรณีใช้ฟิวส์ควบคุมวงจรไฟฟ้า หากฟิวส์ขาดไม่ควรใช้ตัวนำทองแดงมาเชื่อมต่อแทนที่ฟิวส์แต่ต้องทำการเปลี่ยนฟิวส์ใหม่หรือเปลี่ยนเป็นเซอร์กิตเบรกเกอร์แทน